สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม อาวีว่า สเตเดี้ยม นะครับ ในศึก europaleague รอบชิงชนะเลิศนะครับ พบกันระหว่าง atalanta นะครับ กับ bayerleverkusen นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ ของ atalanta ด้วยนะครับ ที่พวกเขาเอาชนะ bayerleverkusen ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ คว้าแชมป์ europaleague แชมป์แรกของพวกเขา และก็เป็นแชมป์แรกของกัสเปรินีด้วยนะครับ อยากพูดถึงเขาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับสามประตูที่เกิดขึ้นวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ พูดคุยกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้เห็นอตาลันตาทำกับเลเวอร์คูเซ่นเหมือนกับที่เขาเล่นกับลิเวอร์พูล อตาลันตานะครับ press ได้ดี press ได้ดีแล้วก็ press ทั้งเกมด้วย นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมว่ายอดเยี่ยมจริงๆของอตาลันตาและนักเตะทุกคนเข้าใจเกมจริงๆ การ press แบบนี้มันใช้พลังงานมากนะครับ เล่นเหมือนไม่ได้ใช้พลังงานเยอะนะ แต่ใช้พลังงานเยอะมากนะครับเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมหนึ่งที่ต่อบอลกันได้ดี แต่นั่นคือต้องมีพื้นที่ให้เขาครับ ปกติแล้วเลเวอร์คูเซ่นเล่นเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ให้กับการเคาะบอลสั้นๆ แล้วชาก้าจะเป็นคนออกบอล ออกบอลข้ามไปให้กับแนวเอ่อแนวรุกของตัวเองที่วิ่งสอดขึ้นมา วันนี้เลเวอร์คูเซ่นทำแบบนั้นได้อะผมว่าประมาณไม่ถึง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองในเกมนี้เลยนะ น้อยมากครับ น้อยมากเพราะอะไรครับ เพราะทุกครั้งนะครับที่นักเตะของเลเวอร์คูเซ่นได้บอลตรงกลางสนาม คูฟไมเนอร์ ยิ่งกว่าเงาตามตัวครับ อยู่ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ บอลเนี่ยยังไม่ถึงตัวของนักเตะเลเวอร์คูเซ่นเลยครับ หันมาเนี่ยต้องมีคูฟไมเนอร์ละ อีกคนหนึ่งที่ต้องชมนั่นก็คือเอเดอร์สันครับ ตามตัวของฟิมปงเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ออกจริงๆ ความเร็วของเอเดอร์สันไม่ได้เป็นรองฟิมปงขนาดนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าฟิมปงเนี่ยเป็นอาวุธหนึ่งของเลเวอร์คูเซ่นที่มีความเร็วความคล่อง แต่วันนี้เขาใช้แบบนั้นไม่ได้เลย และแรงปะทะของเอเดอร์สันอ่ะผมว่าแข็งแกร่งกว่าฟิมปง ฟิมปงเนี่ยเร็วก็จริงนะครับ แต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบตัวของเอเดอร์สันสรีระเสียเปรียบนั่นแหละครับ โคลาซิเนกอย่างที่เราทราบครับเขาไม่ได้เร็วเหมือนกับ เมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็มีในเรื่องของการอ่านบอลที่ดีอ่านเกมที่ดี แล้วก็ความแข็งแกร่งเท่านั้นเอง คนที่มาช่วยนั่นก็คือเอเดอร์สัน ต้องชมกัสเปรินีนะที่ใช้เอเดอร์สันเนี่ยลงมาช่วยแล้วทำได้ดีจริงๆ คูฟไมเนอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อยู่ทั้งเกม เป็นคนหนึ่งที่ผมมองว่านอกจากลุคสแมนวันนี้ที่ยิงแฮตทริกสามประตูแล้วอ่ะ คนหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือคูฟไมเนอร์กับเอเดอร์สัน ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็เฮนส์นะครับ นักเตะเซนเตอร์ของเอ่ออตาลันตาเล่นได้ดีมากครับเฮนส์ แข็งแกร่งดักจังหวะอ่านเกมได้ดีนะครับ เล่นได้ดีจริงๆนะครับดิมิสตี้คนหนึ่งผมว่าทำได้ดี ผู้รักษาประตูครับมูโซวันนี้ทำได้ดี ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ตั้งแต่นัดเอ่อพบกับตัวของมาร์เซย์แล้วเขาเซฟเยอะมาก วันนี้ก็ทำได้ดีอีกเช่นกัน วันนี้นักเตะของอตาลันต้าหลายคนอ่ะผมว่ายกระดับการเล่นขึ้นมาแบบ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นผมว่าเกรงช่วงสิบกว่านาทีแรกอ่ะเห็นชัดๆเลยว่าพวกเขาเกรงมากนะ เพราะว่าการออกบอลที่ไม่แม่นนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะเล่นจังหวะ พยายามที่จะเล่นจังหวะของตัวเองแต่ถูกอตาลันต้าทำลายลง พอถูกอตาลันต้าทำลายเกมลงอะครับ พวกเขาพยายามที่จะเล่นให้เหมือนเดิมให้ได้ คืออารมณ์เหมือนถ้าถามผมผมรู้สึกว่าเหมือนฝืน เหมือนฝืน ถ้าคือสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเขาเล่นช้าลงกว่านี้ ลดจังหวะการเล่นของตัวเองลงช้ากว่านี้ เขาจะไม่เสียบอลง่ายแบบวันนี้ครับ ช่วงต้นเกมนี่จ่ายบอลกันพลาดเลย และเกือบพังหลายครั้งเหมือนกันนะครับ จนกระทั่งพังจริงๆครับ โดนโดนอตาลันต้านำขึ้นมานะครับ บอลเนี่ยมันเป็นเป็นช่อง แล้วก็สอดขึ้นมาได้ดีนะครับสำหรับตัวของคูฟไมเนอร์นะครับ หลุดขึ้นไปทางด้านขวาแล้วเปิดเข้ามาตรงกลาง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ในกรอบเขตโทษ ลุกส์แมนเนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังตัวของปาราซิออสด้วยซ้ำจังหวะที่บอลเนี่ยกำลังจะมาถึงปาราซิออสแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ปาราซิออสนั่นน่ะ ผมว่าจังหวะนี้เขาหวงบอลเกินไป หวงบอลคืออะไรครับ บอลเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าบอลเนี่ยจะมาถึงเขา เขาจะเก็บบอลผมผมเดานะว่าเขาจะเก็บบอลไว้เล่นเองในจังหวะนี้นะ และการที่จะเก็บบอลไว้เล่นเนี่ยเขาก็ต้องหันไปมองข้างหลังก่อน พอแค่จังหวะเขาเหลียวไปเท่านั้นแหละครับลุคส์แมนเนี่ยเขาจับจ้องอยู่ที่บอลอยู่แล้วเขาเขาตั้งใจจะเล่นบอลอยู่แล้ว คนตั้งใจเล่นบอลกับคนที่ระแวงอะครับมันความเร็วจะไม่เท่ากัน หันแค่เหลียวมามองเท่านั้นเองครับเห็นลุคส์แมนแล้วนะครับแล้วเขาหันมาเนี่ยเพื่อที่จะเล่นบอลจังหวะนี้ ผมว่าเขาตั้งใจจะเคลียร์ แต่บอลเนี่ยยังมาไม่ถึงเขาเลยครับลุคส์แมนเนี่ยวิ่งตัดหน้ามาแล้ว แล้วพอที่เขาจะสกัดนะครับมันไม่ทันแล้วมันก็เลยออกอาการเหมือนขาตายแบบนั้นนะครับ ลุคแมนเร็วมากนะครับเข้ามาโฉบแล้วก็แปด้วยซ้ายเข้าไปนะครับ อตาลันต้านำหนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมดีต่อเนื่องครับ ตัดเกมตัดจังหวะได้ดีแล้วเกมรุกใช้อยู่แค่ สองสาม คนสคามัคค่ากับตัวของเอ่อคาเตเลลี่นะครับแล้วก็ตัวของสคามัคค่าแล้วก็ลุคส์แมนเนี่ยเล่นกันอยู่ สองสาม คนนะครับแล้วก็ถ้าตัวของซาปาคอสตาเนี่ยเติมขึ้นมาทัน ก็ให้ซาปาคอสตาเล่นนะครับ และทำได้ดี จนกระทั่งนะครับ เอ่ออตาลันตาเนี่ยมาได้ประตูที่สอง จากตัวของเขาอีกแล้วนะครับตัวของลุคแมน โอ้โหเล่นได้แบบคือคือคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมันเป็นจังหวะที่เอ่ออตาลันตาเนี่ยตัดบอลได้จากตรงกลางนะครับตรงกลางสนามเลยนะเพราะว่าตัวของเอ่อเลเวอร์คูเซ่นแอตลี่นะครับมงเนี่ยมงกะจะให้เพื่อนอ่ะแต่ว่ามันไม่ตรงเพื่อน นะครับพอไม่ตรงเพื่อนเนี่ยเอ่อบอลเนี่ยมันเลยมาถึงตัวของลุคแมนลุคแมนเนี่ยก็ลากบอลมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ กระชากเข้าขวาแล้วก็ยิงสับไกลเสียบมุมสวยงามมากนะครับสำหรับประตูที่สองของลุคแมน Open Play ในเกมอะครับเราจะเห็นว่าคนที่เข้ามาบล็อกทางเขานั่นก็คือซาก้า ก็นั่นแหละครับพอกระชากหนีไปแล้วก็ยิงไปก็ปกติ แต่พอเราไปดูภาพ slow motion หรือภาพช้านั่นนะเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวของซาก้าช้าจริงๆเพราะอะไรครับเพราะจังหวะที่เอ่อตัวของลุคแมนนะครับกระชากผ่านเขาไปแล้ว ขาของกรานิตชาก้าครับเพิ่งจะกวาดตามมาเอง ภาพช้าเห็นชัดเลยนะครับว่าทำไมจังหวะนี้ตัวของลุคแมนถึงผ่านเขาไปได้ก่อน ขาซ้ายอะช้ามากจริงครับกว่าจะลากมา คือแต่ถ้าดูในจังหวะ Open Play ปกติในเกมที่เราได้ดูถ่ายทอดกันเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นว่าตัวของชาก้าน่ะไม่ทันขนาดไหนแต่พอเป็นภาพ slow motion เราจะเห็นว่าช้ามากจริงนะครับกับการลากขาของเขา ประตูที่สองเกิดขึ้นครับเกมของ เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ได้ดีขึ้น พยายามผมว่าพยายามเร่งเกมจนเกินไปมีโอกาสต่อบอลสวยๆกันครั้งหนึ่งนะครับเป็น เอ่อนักเตะแบ็กซ้ายของตัวของเลเวอร์คูเซ่นหลุดเข้าไป มูโซ่ จังหวะนี้ต้องชมผู้รักษาประตูของอตาลันตาพอออกมาครับออกมาเขาไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะล้มตัวลงหรือหรือทำอะไรสักอย่างออกมาเหมือนเหมือนกับผู้เล่นคนหนึ่งอะ นักเตะของเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็มองบอลเสร็จแล้วก็พยายามที่จะกระดกบอลข้ามไปอะครับ ปรากฏว่ามุโซ่ไม่ทำอะไรเลยครับยืนอยู่อย่างนั้นยืนเหมือนเซนเตอร์เลยนะ แล้วพอกระดกบอลนะครับบอลมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักไม่ได้มีความแรงอะไรก็รับสบายเลย โอ้โหคือปกติเราจะเห็นผู้รักษาประตูถ้าออกมาเนี่ยก็คือจะล้มตัวขวางหรือทิ้งตัวหรือพยายามจะจะกางตัวให้มันให้มันกว้างที่สุดอะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะของอตาลันตาเออขอไปครับเลเวอร์คูเซ่นเตะมาเนี่ยจะโดนตัวโดนแขนโดนหัวโดนอะไรก็ว่าไปแต่มุสโซไม่ใช่เลยครับ ออกมายืนแล้วก็ยืนรอว่าจะทำอะไรเลยครับ ปรากฏว่าพยายามที่จะยกบอลข้ามไปแต่ว่านั่นแหละครับมุสโซยืนปักหลักอยู่ก็เซฟได้นะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมจริงนะครับส่วนจังหวะที่ได้ยิงยิงแบบเน้นๆแบบจะๆเนี่ยไม่มีผมบอกเลยนะว่าไม่มีนะครับสำหรับตัวของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพยายามที่จะกวาดบอลเข้ามาตรงกลางแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับถูกนักเตะของ เอ่อ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยพยายามแล้วนะครับ แต่ว่าบอลเนี่ยมันมันก็ถูกสกัดถูกแซะถูกดิมิทรีนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวของเฮนส์จังหวะ เกมรับก็ดีสำหรับตัวของอตาลันตาจบครึ่งแรกไปนะครับเลเวอร์คูเซ่นถูกนำอยู่ สอง ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมครึ่งหลังมานะครับเลเวอร์คูเซ่นพยายามจะปรับเกมแล้วนะครับ แต่สุดท้ายอ่ะก็ยังคงโดนแบบเดิม แกะ press ของอตาลันตาไม่ได้ ผมถึงบอกว่าถ้าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ถูก press หนักๆแบบนี้ อย่างเกมกับขออภัยนะครับ อย่างเกมกับลิเวอร์พูลครับ ถ้าเกิดมีเทรนต์จะเป็นคน cross บอลจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า ถามว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นพยายามทำไหมพยายามทำแล้วครับ แต่ตาฟซอบาครับ เขาไม่ได้เป็นคนที่ผมว่าออกบอลข้างหลังมาข้างหน้าได้ดีขนาดนั้น คือการออกบอลจากหลังมาหน้ามันไม่ใช่แค่โยนบอลไปครับ มันต้องเห็นด้วยว่าเพื่อนเนี่ยจะวิ่งไปทางไหน คือซ้อมกันมาแบบไหน จังหวะการ overlap จะ overlap ไปทางไหน มันยากครับ มันไม่ได้ง่าย บอลจากหลังมาข้างหน้าแล้วให้เพื่อนเก็บบอลไปเล่นอ่ะ ผมว่าไม่ได้ง่าย ถามว่าตัวของซาบิอลอนโซวันนี้พยายามแก้ไหมพยายามแล้วครับ แต่มันไม่ได้ง่ายครับ ไม่ได้ง่ายจริงๆนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนแผนการเล่นอยู่ดีๆโอ้สั่งไปมันไม่ใช่เกมครับ มันไม่ใช่เกมมันต้องผ่านการซ้อมผ่านการเอ่อเข้าใจจังหวะของการเล่นมา แต่ก็พยายามแล้วนะครับ พยายามที่จะเปลี่ยนตัวพยายามแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ โดนลูกโต้กลับขึ้นมานะครับ เลเวอร์คูเซ่นวันนี้การครองบอลของพวกเขาครองบอลมากกว่าอตาลันตามากๆเลยนะครับ มากจริงๆนะครับ แล้วก็ถูกตัดเกมขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาเนี่ยมีอยู่กันประมาณสักสามคน สคามาค่าลากขึ้นมาเนี่ยมีคนวิ่งตามหลังเข้ามาคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายคนเดิมอีกแล้วนะครับ ก็คือลุคส์แมน ลุคส์แมนรับบอลจากสคามาค่าไปครับ กระชากสับขาหลอกตัวของตาซอบานะครับ ตาซอบาทีหนึ่งนะ ตาซอบานะครับจาเนี่ยต้องอยู่ที่บอลเลยนะ ตาเนี่ยจ้องอยู่ที่บอลนะครับ จะสับขาสับอะไรก็ว่าไป แต่ความคล่องและความเร็วของลุคส์แมนนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ เขายังคล่อง เขายังมีพละกำลังในการที่จะสับขาหลอกแล้วก็ชากเข้าไปด้วยซ้าย แล้วยิงด้วยซ้ายยิงแบบโอ้โห คือ คือผมก็ไม่รู้ว่าแกมั่นใจหรือ basic ฟุตบอลหรือพื้นฐานเขาดีมากจริงๆนะ ผมเชื่อว่าลูกเนี้ยของของตัวของลุคส์แมนนะครับ ซ้อมมาแบบ ซ้อมมาจริงๆนะ ไอการสับขาแล้วก็ชากเข้าซ้ายอ่ะ บอลมันน้ำหนักมันพอดีมากครับ เล่นเหมือนเหมือนคนเราเล่นซ้อมกันปกติ ผมว่าตาเอ่อตัวของลุคส์แมนนะครับ ซ้อมลูกแบบนี้มาเยอะมาก เหมือนกับลูกเขาที่กระชากเข้าขวาแล้วสับไกลยิงอ่ะ นัดที่พบกับมาร์เซเขาก็ทำแบบนี้ได้ครับ แล้วผมเชื่อว่าไอ้จังหวะการเล่นแบบนี้ของตัวของลุคแมนซ้อมมาอย่างดี ซ้อมมาหนักด้วย แล้วผลมันก็เลยอย่างที่เราเห็นครับ มันเนียนไปหมด มันไม่ได้มีจังหวะที่มันกระชากน้ำหนักมันเกิน เล่นได้ดี ทำได้ดีครับ ตัวของลุคแมน แล้วก็เป็นแฮตทริกด้วยนะ ใครจะเชื่อครับ นัดชิงแบบนี้ เล่นกับเลเวอร์คูเซ่น ที่ทั้งฤดูกาลนี้ในบุนเดสลีกาเขายังไม่แพ้ใครเลยด้วยซ้ำ เกมรับเกมรับวันนี้กระจุยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของเลเวอร์คูเซ่น ตาฟซาบาเนี่ยที่เราเห็นว่าแกร่งๆเร็วๆเนี่ยมาเจอกับตัวของลุคแมนก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับจนกระทั่ง สามประตูเนี่ยเกมมันขาด เกมของอตาลันต้าก็ไม่ได้แย่เลยนะครับพยายามอาศัยจังหวะการเล่นเออลูกโต้กลับเร็วเนี่ยแหละแล้วก็มีโอกาสลากบอลขึ้นมาหลายๆครั้งเหมือนกันมันผ่านเวลาของเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นก็ต้องพยายามวิ่งตามเนี่ยแหละครับลุคแมน ช่วงนาทีท้ายๆเกมแล้วล่ะครับที่ลุคแมนเนี่ยได้บอลทางด้านซ้ายของสนามนะ แล้วก็มีนักเตะของอตาลันต้าวิ่งอ้อมหลังเข้าไปคนหนึ่ง ตัวของลุคแมนเนี่ยครองบอลไว้กับตัวนะครับแล้วก็จ่ายบอลลอดขานักเตะของเลเวอร์คูเซ่นไป ผู้บรรยายภาษาอังกฤษร้องเออหือเลยนะครับคือแบบโอ้โหอันนี้มัน มันสุดจริงๆนะครับกับการเล่นของลุคแมนเล่นด้วยความมั่นใจเล่นด้วยความโอ้โหทุกอย่างจริงๆต้องชื่นชมจริงๆนะครับแล้วก็หลายๆคนในทีมอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะครับว่าวันนี้เล่นได้สุดยอดจริงๆส่วนเลเวอร์คูเซ่นน่าเสียดายครับน่าเสียดายจริงๆนะครับฟอร์มมาดีนะครับทั้งในบุนเดสลีกาแล้วก็ผมว่าหลายๆครั้งอ่ะ แต่เกมรับอ่ะเหมือนจะแน่นนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้ววันนี้มาเจอกับ มาเจอกับกัสเปเรนี่ที่ผมว่าเขาวางวางแผนมาได้ดีในการเล่นกับทีมที่ เล่นต่อบอลแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เลเวอร์คูเซ่นเล่นบอลยาวได้ขึ้นมาผมว่าอตาลันต้ามีเหนื่อยเหมือนกันนะ กับการที่ขึ้นมาสูงแล้วถ้าถูกวางบอลดีๆนะครับบอลแม่นกับฟิมปงกับแอตลี่นะครับเหล่านี้ที่เป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่แล้วของเลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่นั่นแหละครับเลเวอร์คูเซ่นไม่ใช่ทีมที่เล่นแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล จะมานั่งปรับเปลี่ยนกันแบบชั่วแบบไม่กี่เดือนหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันยาก มันยากจริงๆนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งกับแฟนๆของอัลต้านะครับวันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมาก อยากพูดถึงลุคแมนกับกัสเปรินีนิดนึงนะครับก็กัสเปรินีนะครับเป็นผู้จัดการทีมให้กับอตาลันต้ามาแล้วถึงแปดปีนะครับเข้าสู่ปีที่แปดนะครับมาอยู่กับอตาลันต้าเนี่ยปี สองพันสิบหก และอายุของเขาเนี่ยหกสิบหกปีแล้วนะครับหกสิบหกปีแล้วนะ แล้วก็นี่คือแชมป์แรกนะครับแชมป์แบบ major เลยนะครับแชมป์รายการใหญ่นะครับแชมป์ยุโรปของเขา ในในประวัติการเป็นผู้จัดการทีมด้วยซ้ำยอดเยี่ยมจริงๆนะครับคุมทีมอตาลันต้ามาเนี่ยแปดปีแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจเกมเข้าใจนักเตะจริงๆแล้ววันนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงกัสเปเรนี่นั่นก็คือเรื่องของอายุมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีในแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งโปรไฟล์หรือนักเตะที่เขามี เอานักเตะที่เขามีครับทำให้มันดีที่สุด พูดเหมือนง่ายครับ แต่ทำมันผมเชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายเลย กว่าจะมาถึงวันนี้ตัวของเอ่อกัสเปเรนี่ก็ไม่ได้ง่ายกับอตาลันตานะครับ กว่าจะมาประสบความสำเร็จวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยากพูดถึงนั่นก็คือลุคแมน จริงๆพูดได้ทั้งทีมก็จริงนะครับ แต่ว่าผมอยากพูดถึงลุคแมนเหมือนกัน ลุคแมนเนี่ยวันนี้ที่เขาทำแฮตทริกได้ครับ เขาอยู่กับชาลตันมา เริ่มสตาร์ทเป็นนักเตะอาชีพกับชาลตันนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนี่แหละครับ แล้วก็เล่นอยู่นะครับ จนกระทั่งเอฟเวอร์ตันเนี่ยซื้อขาดเขาไป ผมเชื่อว่าซื้อเพราะอนาคตของลุคแมนก็คงเห็นแวว เห็นความเร็ว เห็นทุกอย่างเลยครับ น่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเหมือนมาอยู่กับเอฟเวอร์ตันเนี่ย เอฟเวอร์ตันก็ปล่อยยืมไปให้กับลาบีไลซิกไปนะครับ ไลซิกเนี่ยก็เหมือนกับเห็น เห็น เห็น เห็นความเก่งของเขาเหมือนกัน ก็เลยซื้อขาดจากตัวของเอฟเวอร์ตันไปนะครับ ในราคาถึง ยี่สิบ ล้านยูโร เอฟเวอร์ตันเนี่ยซื้อขาดมาจากตัวของชาลตันเนี่ย สิบ ล้านยูโร เอฟเวอร์ตันเนี่ยทำกำไรจากตัวของลุคแมนไปแล้วนะครับ แต่พอมาเล่นกับไลบีไลซิกนะครับ ผมว่าเหมือนกับ ผมว่าฟอร์มเขายังไม่กลับมา เขาก็ปล่อยให้กับฟูลแลมมายืมนะครับ หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากนั้นพออยู่กับฟูลแลมได้ หนึ่ง ปี ก็ปล่อยให้กับเลสเตอร์ยืมมาอีก หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวของไลป์ซิกนะครับ แต่ว่าเหมือนกับยังฟอร์มไม่เจอหรืออะไรหรือยังไม่เข้าที่เข้าทางหรืออะไรนะครับ สุดท้าย ลาบีไลซิกนะครับ ตัดสินใจขายขาดให้กับทางด้านของอตาลันตาไป ในราคาเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย เก้า ล้านยูโรนะครับ บวกออปชั่นเนี่ยก็คงประมาณราวๆ สิบ ล้านยูโรขาดทุนไปเลยนะ อตาลันตารับซื้อมาเรียบร้อยครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันล่าล่าสุดเลยนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมากกว่าราคา สามสิบ ล้านยูโรไปแล้วนะครับ สำหรับนักเตะรายนี้นะ กับราคาแล้วก็มูลค่าของนักเตะที่ผมว่าวันนี้เขาเล่นเกินค่าตัวไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าจะย้ายเนี่ยราคาของเขาจะต้องเท่าไหร่ แต่ผมว่านักเตะรายนี้เก่งจริงๆนะครับ มีความเร็วความคือพื้นฐานการยิงของเขาดีมาก ดังนั้นโอกาสถ้าเขามี ผมว่าเชื่อว่าประตูเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ก็ต้องว่ากันไปนะครับว่าอนาคตของลุคแมนนะครับจะเป็นยังไงกับอตาลันตานะ จะยังคงอยู่ที่อตาลันตาหรือมีโอกาสที่จะย้ายทีมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไป แต่วันนี้ยินดีด้วยกับอตาลันตาจริงนะครับ เหมาะสมกับทุกประการในตำแหน่งแชมป์จริงๆ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นน่าเสียดาย จังหวะท้ายเกมนะครับที่น่าพูดถึงนั่นก็คือจังหวะที่นักเตะของเลเวอร์คูเซ่นถูกเตะล้มลงในกรอบเขตโทษอีกแล้วครับ จังหวะที่ที่ผมอยากพูดถึงนั่นคืออะไรครับ การเตะโดยที่ไม่มีบอลแบบนี้อารมณ์มันเหมือนกับการเข้าหาบอลพร้อมกัน ห้าสิบ ห้าสิบ และตัวของนักเตะเลเวอร์คูเซ่นโดนเตะเนี่ยเตะจากข้างหลังด้วยซ้ำนะบอลเนี่ยไม่โดนแน่นอนบอลไม่โดนบอลแน่นอนเตะโดนขาแน่นอนเกือบจะโดนจุดสำคัญด้วยซ้ำเตะเข้าหว่างขาเลย ล้มลงไปในกรอบเขตโทษครับ วี อาร์ ก็เหมือนจะเช็คมีการโชว์ภาพเหมือนกันนะครับ ว่าเช็คว่าจะเป็นจุดโทษไหมสุดท้ายเช็ค over เรียบร้อยครับ ไม่เป็นจุดโทษ ผมก็แค่ไม่เข้าใจว่าการให้จุดโทษของกรรมการของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่อะไรจะเป็นมาตรฐานครับ นอกจากกรรมการ จังหวะนี้มันก็เป็นเรื่องของกรรมการเหมือนกันนะครับ ที่เขามองว่าไอ้จังหวะเตะแบบนี้ทำไมถึงไม่ฟาวล์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือเตะแบบไม่โดนบอลน่ะ เตะโดนโดนผู้เล่นแล้วนักเตะของเลเวอร์คูเซ่นกำลังที่จะเข้าไปเพื่อที่จะจัดการบอลจังหวะนี้อาจจะกระโดดยิงก็ได้หรือจะทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ถ้าจะมองว่าบอลจังหวะนี้มันเลยหน้าเข้าไปแล้ว ผมว่าโดนเตะก่อนนะไออารมณ์ที่จะยกขา คือถ้าไม่โดนเตะนะ ผมว่าถึงบอลมันจะเลยเข้าไปนิดนึงแล้วอ่ะเขาสามารถที่จะยกขาเพื่อเกี่ยวบอลนะดึงบอลลงมาได้ แต่มันไม่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าพอพอบอลครอสมาแล้วเขาโดนเตะก่อนแล้วล้มลงไปในกรอบเขตโทษ นั่นแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเช็คว่าก่อนหน้านี้มันเป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่า แต่จังหวะนั้นอ่ะคนที่เล่นอ่ะก็ไม่ใช่คนที่วิ่งเข้ามาสอดเข้ามาเพื่อที่จะเช็คว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีเส้นตีว่าล้ำหน้าหรืออะไรขึ้นมานะ แต่สุดท้ายเขาเขาโดนเตะขึ้นมาก่อน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เป็นจุดโทษนะ จังหวะนี้นะ หรือจังหวะก่อนหน้านี้มันมันล้ำหน้าไปหรืออะไรยังไง เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการอธิบายเกิดขึ้นนะครับว่าทำไม เดี๋ยวต้องไปรอติดตามกันนะครับ ว่าจังหวะนี้กรรมการจะออกมาให้ความเห็นยังไงนะครับ ว่ามันเป็นจุดโทษไหมหรือมีจังหวะก่อนหน้านั้นหรืออะไรยังไง เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่ากันไปนะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่อยากพูดถึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ รวมไปถึงการสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ